แล้วก็เจยโอ้ย หนีไปเด้อเพราะว่าข่อยก็ อันนี้ไม่ใหญ่เอ้ยข่อยก็มาไล่ใหม่ข่อยก็ย่านจะรู้เพราะว่า
แม่เจ้าคือได้หลายแท้
หลายอยู่จ้ะมันถือกับกุ้งตัวค่ะ
บ่ ใส่กุ้งแล้วได้ปลาบูนำบ่
แม่ได้แบบปลาบูได้ปลาซิวได้ปลากระป๋อง
โอ้
ได้ปลาตองมีเบิดทุกอย่าง
ซื้อไปปล่อยก็ได้ตัวนี้บ่ทันได้ตายเด้อนี่ ใส่กุ้งอย่างเดียวได้เบิดได้ฮอดปลาตองได้ฮอดปลาซิวได้ฮอดปลาบู
คุ้มค่า
<laughs> คุ้มค่านะแม่เนาะ ค่าขนาด
นี่ขีดละสิบบาท
ขายขีดละสิบบาทปลาบูครับ อ้าวพี่โท ทางนี้เพิ่นมีปลาบูมีหน่อไม้มีหัวหอยครับแกะให้แล้วเรียบร้อย ผมเห็นหน่อไม้ทางตลาดนี่เราสิ เพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังเพิ่นจักให้พร้อมฝานให้พร้อมนะทางพี่ครับ อ๋อซ่อนหน่อไม้ทางนี้หลายๆไม้กิมซุ่งเพิ่นว่า หน่อไม้กิมซุ่งร้านนี้ครบเลยครับซื้อหน่อไม้แล้วซื้อผักหวานซื้อเห็ดไปใส่ มีฮอดผักกะแยงทั้งพี่ ดักแด้ดักแด้ บรรยากาศการขายครับโอ้พี่โท แนวขายบ้านเฮาหั่นล่ะหลายคัก
ปอกบ่ละบ่
โอ้แม่มีบักบัวมาขายพร้อม บักบัวบักม่วงสุก บักม่วงอิหยังบักม่วงอ่องล่องบ่แม่
แม่นม่วงน้องเท่าบาทเท่านี้ลูกเอาแม่
เศร้าบาทเท่านั้น
ยายบักบักบัวบ้านเฮาบ่นี่
แม่นของยายเอง
ป่า
มีฮอด มีฮอดบักบัวป้าวะเดี๋ยวนี้
บัวตลาด
โอ้
ของยายต้องบัว บัวบ้านบัวบ้าน
ทั้งนี้เน้นเก็บเองปลูกเองขายเองเด้อครับทั้งพี่เด้อ เบิ่งผักบุ้งเราเราเก็บมาขายเองแม่ผักบุ้งบ้านเฮาบ่แนวนี้คืองามแท้
แม่นแม่นผักบุ้งบ้านเฮาอยู่หนองสา
อืมผักบุ้งสาบ้านเฮานี่ล่ะ
แม่นยายยายเก็บมื้อเช้านี่ซ้ำ
เน้นเก็บเองขายเองครับอาหารบ้านเฮาของกินบ้านๆครับ ออนซ่อนทางนี้เราเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพุ่นน่ะ ผู้ใดขี้คร้านนี่ได้กินโลดเด้น่ะหน่อไม้น่ะ
เออได้กินโลดนะจ้ะ
ฝานให้โลดไม้กิมซุ่งเนาะแม่เนาะ
จ้าน้ำไม้กิมซุ่งจ้าน้ำไม้แบบแซ่บจ้า
แบบแซ่บว่าซั่น
แม่นแม่นแม่นหุ่งบ้านเฮาเลยเธอ
แบบแซ่บเด้อหน่อไม้เรา
จ๋า
ครับ เท่าใดล่ะบักฮวงนี่
มะฮุงยี่สิบบาทค่ะ
เศร้าบาทก็ขาย
มีแต่เศร้าท่านล่ะค่ะตะการเฮา
บักฮวงบักม่วง
เศร้าบาทนี่พ่ายเซ่ค่ะของตะการนี่
บักพริก เตรียมกระตาใหญ่ๆมาใส่เอากับเงินมาหลายๆ
แม่นค่ะเช่นตัวอย่างมะม่วงนี่ก็พ่ายเซ่ค่ะ
บักม่วงกับไผ่เซ่ เบิ่งหน่อไม้เรากำลังจักหน่อไม้ครับทั้งพี่เพิ่นจักหน่อไม้เด้อเพิ่นเฮ็ดให้อย่างดีครับ
เซ่ค่ะพายเซ่
บ่ต้องยากเมื่อฮอดละแกงโลด
ค่ะเด้อตะการพิกัด
เบิ่งผักหวานก็ได้ พิกัดมื้อนี้ตลาดเช้าวันพุธอำเภอตะการพืชผลครับผมกำมลกันแย่เขามาหาเบิ่งแม่ค้านำมื้อนี้ล่ะ แออัดได้จักหน่อย แม่เราขายปลาสด
จ้า